กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ เอามาพบมาเจอกันนะครับ เสาร์นี้เสาร์ของวันที่ 16 ครับตุลาคม 2567 เป็นมือแห่งโชคแห่งลาภของคุณพ่อคุณแม่ FC ทางช่องทุกทุกท่านนะครับ มาพบมาเจอกันนะครับในคลิปนี้นะครับ คือเก่าเหมือนเดิมนะครับแอดวิไลยังบ่ไปไสนะครับยังจับตาโค้งสุดท้ายเสาร์วันหวยออก ตัวเลขแนวทางมาจากสายต่างๆนะครับเอาคุณพ่อคุณแม่ก็เฮาติดตามกันไปเรื่อยๆ แอดวิไลจะลงไปเรื่อยๆนะครับถ้าสมมุติว่าเฮาได้ ตัวเลขแนวทางมาจากสายต่างๆนะครับให้คุณพ่อคุณแม่ กดกระดิ่งแจ้งเตือนติดตามกันจนกว่าจะเที่ยงนะครับถ้าบ่มีแนวทางมาต่อเนื่องเฮาก็หยุดตีกันไป นะครับมื้อนี้ รัฐบาลไทยจะประกาศผล ฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคมครับ 2567 เอาครับที่แอดวิไลได้เกริ่นไว้ในคลิปที่ผ่านมานะครับ ด่วนวงในนะครับได้เกริ่นไว้ ว่าจะปล่อยแนวทางนะครับได้มาจากทีมงานสายชบาพารวยส่งมาให้นะครับนั่นก็คือ แนวทางนะครับด่วนจากสมุทรปราการนะครับ สายด่วนจากสมุทรปราการ คุณพ่อคุณแม่ที่เขามาเบิ่งมาชมครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กำลังแรงใจทางแอดวิไลนำเด้อคุณพ่อคุณแม่นะครับ ถึงแม้จะเป็นช่องน้อยๆนะครับแต่ว่า น้อยแบบแน่นด้วยคุณภาพนะครับ แต่ละงวดแนวทางที่ทางแอดวิไลติดตามให้คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามชมกันอยู่นี่นะครับ แตกบ่หน่อยสำนักนะครับ เฉพาะชุดจับคู่งวดที่ผ่านมา12สำนัก งวดสัญจร101 21สำนักนะครับ แล้วก็บ่รวมเลขวิ่งเลขติดนะครับนี่ที่แอดวิไลสรุปมือว่านมือก้อนนี่แอดวิไลก็สรุปให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามคือกัน โอ้ครับมือ ช่วงเช้า นะครับ ของมือว่านมือซื่นนั่นนะครับนั่นก็คือตัวเลขแนวทางนะครับ ของ12สำนักที่แอดวิไลมาสรุปรวมให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันเพราะว่า FC เรียกร้องกันมาสรุปไปให้เบิ่งแล้วนะครับ เอาครับมาในเช้านี้เช้าวันหวยออกนะครับ คุณพ่อคุณแม่ให้จับตานะครับรอจากสายต่างๆสายด่วนต่างๆเข้ามานะครับ เพราะว่า ตัวเลขมีที่มาเช้าวันหวยออกบางท่านจะถามนะครับ มันจะบ่แม่นเป็นเลขคำนวณนะครับเลขมีที่มานี่ให้เข้าใจเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่บางท่านว่า เป็นเลขคำนวณ ครับจังใดเฮามารอติดตามกันนะครับเอาคุณยายเพิ่นเอิ้นถามนะครับ เห็นคุณยายแอดวิไลลืมนะครับ FC ลืมไปติดตามคุณยายที่ว่าเลขผีหน้าเพิ่นมาบอกเก้างวดติดนะครับ อยู่บ้านเดียวกันแต่คุณยาย เพิ่นลงไปกรุงเทพนะครับ ก็เลยบ่ได้ติดต่อเพราะว่าบ่มีเบอร์เพิ่นนะครับ แอดวิไลคิดถึงอยู่ เลข ผีหน้าเพิ่นมาบอกว่าเก้างวดติดนั่น FC คงจำได้นะครับ เพิ่นก็ลงไปหาลูกสาวเพิ่นอยู่กรุงเทพนะครับ FC ก็เลย บ่มีเบอร์ติดต่อเพิ่นนะครับน่าเสียดายอยู่ เดี๋ยวทางใดแอดวิไลจะพยายามหา ช่องทางติดต่อเพิ่นให้ได้นะครับ คุณยาย นะครับ เป็นเลขผีให้ผีหน้ามาบอกนะครับ เอาครับขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับ ทุกยอดไลค์ยอดแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับแอดวิไลอ่านทุกคอมเมนต์ตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับ ถึงแม้จะบ่มีเวลาหน่อยนะครับ แต่ก็ต้องตอบคอมเมนต์ให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน เพื่อว่าเป็นการเสียเวลานะครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทาง นะครับเสาร์วันหวยออกกัน จากสมุทรปราการด่วนๆจากสมุทรปราการนะครับ ครับคุณพ่อคุณแม่เตรียมสมุดปากกากันนะครับ นี่ก็คือ ในการเบื้องหลังการทำงานนะครับ มาเบื้องนำกันเตรียมสมุดปากกากันเลยนะครับ ด่วนจากสมุทรปราการเช้าวันหวยออกนะครับ ทีมงานสายสบาผ้ารวยเพิ่นส่งมาให้นะครับด่วนๆ นะครับ ลูกมาทำคลิปให้ FC นะครับตั้งแต่ตี 5นะครับกรีดยางเสร็จเข้ามาเลยนะครับ ลูกแอดเวลาลูกตี 1นะครับ เวลาลูกจริงๆคือตี 1ไปกรีดยางนะครับกรีดยางเสร็จ รีบเข้ามาทำคลิปนะครับให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันนะครับ มื้อนี้ก็คงจะเป็นเบิดมือนะครับรอ จากสายต่างๆกว่าจะเที่ยงนะครับ เขาก็มารอติดตามกันว่าสายใดเนี่ยจะส่งมานะครับ สายด่วนจากสมุทรปราการนะครับ คุณพ่อคุณแม่คงจะเตรียมสมุดปากกากันเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ เพราะว่ามีผู้คอมเมนต์มาแอดวิไลก็เลยจำได้นะครับว่าให้ผ้าเขียนแน่แอดวิไลแม่ แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ ก็เลยต้องได้ผ้าเขียนนะครับให้เข้าใจตามนี้นะครับ เพราะว่า เอาง่ายๆ คนเฮาความสามารถกับบ่เท่อกันบ่เป็นหยังนะครับ แอดวิไลเฮ็ดนำได้เบิดทุกวิธีทางนะครับ ขอแต่ว่า FC เสนอมานะครับ ติมาติเพื่อก่อบ่เป็นหยังแต่อย่ายอเพื่อทำลายนะครับคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเรื่องของตัวเลขแนวทางมาได้นะครับ คนเฮามีสิทธิ์คิดต่าง นะครับ แต่เอาให้พอประมาณนะครับ ให้อยู่ในกรอบให้อยู่ในระเบียบนะครับ การคอมเมนต์ แอดวิไลก็ดีใจแล้วนะครับมาเบิ่งนำกันนะครับ ด่วนจากสมุทรปราการเช้าวันหวยออก 16 ตุลาคม 2567 ฟันเลยนะครับ ฟันมาเม็ดเดียวนี่ก็คือเลขวิ่งแหละครับฟัน0เม็ดเดียวนะครับฟันมาที่0ฝากแชร์ออกไปเด้อคุณพ่อคุณแม่คลิป วันหวยออกนี่ครับ ฟันมาที่0เม็ดเดียว จับคู่มาให้แค่4คู่4คู่นะครับคุณพ่อคุณแม่มี4คู่ แอดวิไลจะพาเขียนคุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลย คู่แรกนะครับ0 3คู่ที่2ครับ0 2คู่ที่3 0 6คู่สุดท้ายครับ0 9บางคนว่า เน้นตัวใดแอดวิไลปฏิว่าคือแอดวิไลบอกนะครับเพิ่นส่งมาแบบนี้นะครับก็คือถือว่าเน้นย้ำแล้วอ้าวลืม เป็นบอลอ คุณพ่อคุณแม่เบิ่งสคริปต์ให้ดี เป็นบนล่างนะครับเป็นบนล่างนะครับไปได้ทั้งบนทั้งล่าง4คู่นี้นะครับ03 02 06 09ไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับฟันมาที่0เม็ดเดียว สายวิ่งสายแลนจวดจาดเลยนะครับศูนย์ผู้มักศูนย์นะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับด่วนๆเสาร์วันหวยออกกันเอาครับฝากแชร์ออกไปเด้อครับคุณพ่อคุณแม่แอดไว้ไล่ขอลองนะครับอยากให้ FC นะครับเพื่อมีโชคมีลาภนำเพิ่น นะครับอยากให้ FC มีโชคมีลาภนำกันสู้ขู่สู้คนนะครับฝากแชร์ออกไปเด้อครับ ฟันมาที่0เม็ดเดียวแนวทางบนล่างนะครับ03 02 06 09ไปได้ทั้งบนทั้งล่างอ่ะแอดวิไลจะทำเวลาแค่นี้นะครับ8นาทีพอดีกว่าๆนิดนึง จากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปช่วงบ่ายๆ นะครับให้ FC คุณพ่อคุณแม่มีโชคมีลาภกันสู่ขู่สู่คนให้ได้เฮกันยกช่องเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ